เรื่องนี้ ผู้หญิงคนหนึ่งชื่อลัดดาเป็นคนเล่าให้ฟัง เล่าว่าแม่ของเธอนี่มาเข้าฝันขอให้ทำบุญไปให้บ้างแต่เธอไม่ทำเธอโกรธแม่ ที่แม่ไปหลงพ่อเลี้ยงก็คือผัวใหม่ของแม่นั่นแหละ คือหลังจากที่พ่อตายแม่ก็ได้ผัวใหม่ คุณลัดดาก็สงสารพ่อมากพ่อหาเงินเอาไว้ให้ครอบครัวมากถึง500,000 บาท พ่อทำอู่รถ ได้เงินมา แต่แม่เอาไปปรนเปรอผัวใหม่หมดทิ้งลูกๆแล้วก็คุณลัดดากับน้องชายให้ลำบากมาก ต้องหาเงินเรียนหนังสือกันเองต้องหากินกันเอง คุณลัดดาไปรับจ้างทำงานเอาเงินมาเรียนพาณิชย์น้องชายไปรับจ้างที่ร้านเขาเข็นของ ทำงานอื่นด้วยเอาเงินมาเรียนหนังสือ ส่วนพ่อเลี้ยงมาอยู่ในบ้านด้วยกินอยู่อย่างราชาชี้นิ้ว สั่งแม่ได้แม่ยอมทุกอย่างไม่ว่าต้องการอะไรแม่ก็ต้องพยายามหามาให้ คุณลัดดาก็ถามแม่ว่าแม่มันมีดีอะไร แม่ก็พูดบอกอย่าเสือกเรื่องของผัวเมียคนอื่นไม่เกี่ยว คุณลัดดาก็บอกว่านี่ลูกนะแม่ แม่ก็บอกไม่เกี่ยว เงินนะมันก็มีวันหมดเพราะไม่ได้หาเพิ่ม เงิน500,000ในสมัยก่อนนี่นับว่าเยอะ บ้านทาวน์เฮาส์ราคาแสนกว่าบาทเท่านั้น ไม่ว่าจะมีเงินมากเท่าไหร่มันก็มีวันหมด คุณลัดดาเล่าว่าผัวใหม่ของแม่ก็ไม่ใช่ว่าหล่อเหลาอะไร อายุเลยหนุ่มไปแล้วแต่สงสัยว่าจะมีทีเด็ดหน้าตาคล้ายๆพวกแขก มีหนวดมีเครา พูดหวานชอบมองสาวๆ แม่นี่หึงหวงมากไม่ยอมให้ไปไหนคนเดียว ตามติดเลยอายุห่างจากแม่ตั้ง10 ปีแม่ก็เลยเหมือนไก่แก่แม่ปลาช่อน จะว่าไก่แก่นั่นไม่ใช่แม่นะไก่อ่อนซะด้วยซ้ำเพราะรู้ไม่เท่าทันไอ้หมอนั่น ไอ้เจ้าพ่อเลี้ยงคนเนี้ยมันเคยมีเมียมาแล้วมันเป็นเสือผู้หญิงคนหนึ่ง ที่คุณลัดดารู้ก็เพราะว่าเพื่อนบอกว่าอีตาคนเนี้ยอยู่แถวบ้านเพื่อนมีเมียมาแล้ว2 คน เลิกกันหมดปอกลอกผู้หญิงหมดตัวแล้วก็ทิ้ง สอดสายสายตาหาเหยื่อรายใหม่มาเจอแม่ของ คุณลัดดาก็เพราะว่าช่วงนั้นแม่น่ะไปเล่นไพ่แล้วก็ไปเจอกันในวงพนันก็ติดกันแจมาถึงบ้านถึงช่อง วันที่เอาผัวใหม่เข้าบ้านแม่นี่น่าระรื่นเชียว ความสุขทะลักล้นปรีออกมานอกหน้านอกตาหัวเราะคิกคักคิกคัก คุณลัดดาอยากจะอ้วกเนี่ยเหรอแม่คิดอย่างนั้นจริงๆน้องชายถามว่านั่นแม่เราเหรอพี่คุณลัดดาก็บอกไปว่าใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้ สรุปว่าทั้งคุณลัดดาและน้องชายต่างก็หมดความเคารพนับถือแม่ไปแล้ว ไอ้เจ้าผัวใหม่ของแม่ก็มองคุณลัดดาตาเป็นมัน คุณรัตดาก็บอกแม่ว่าแม่ ผัวแม่นะมองหนูนะ แม่ก็พูดบอกก็มึงไปให้ท่ามันนี่เอาหาว่า คุณรัตดาให้ท่าซะอีกก็เจ็บใจมาก พอวันหนึ่งน้องไม่อยู่แม่ก็ไม่อยู่ คุณรัตดากลับจากเรียนมันก็ปล้ำเอาคุณรัตดาก็ต่อสู้สุดฤทธิ์เลยถีบมันกระเด็นไปถึงได้หนีรอดได้ แม่กลับมารีบบอกแม่ปรากฏว่าโดนแม่ตบหน้าหาว่าไปให้ท่า ก็ยิ่งทวีความเจ็บใจมากจนฝังใจว่าชาตินี้จะไม่เรียกแม่อีกแล้วไม่เรียกจริงๆเรียกแม่แค่ชื่อแม่เท่านั้น ชาวบ้านก็หาว่า คุณรัตดานะก้าวร้าวเป็นเด็กไม่ดีไม่รู้จักแม่ผู้มีพระคุณ สำหรับน้องชายนี่น่าสงสารมาก เพราะว่าไอ้พ่อเลี้ยงมันกลั่นแกล้งใช้ให้ทำงานต่างๆใช้ให้ไปซื้อของให้มันกินไม่ไปมันก็เตะเอาถีบเอา วันหนึ่งคุณรัตดาเจอพอดีมันกำลังเตะน้องกลิ้งไปกลิ้งมา ก็เลยเอาไม้ฟาดมันซะหัวแตกเลือดอาบฐานทำน้องชายมันโกรธมากมันจะฆ่าเอาแต่ว่าคุณรัตดาก็พาน้องชายหนีออกมาจากบ้าน หนีไปอยู่กับคุณครูคนหนึ่งที่รับรู้เรื่องความเป็นไปโดยตลอด ครูสงสารคุณรัตดากับน้องชายมากก็ให้อยู่บ้านไปพลางๆก่อนแม่ไม่ตามหาคุณรัตดากับน้องชายเลย คุณรัตดากลับไปบ้านครั้งหนึ่งเจอแม่แม่ไล่ตะเพิดก็เลยไม่กลับไปอีก ตอนหลังก็เช่าห้องอยู่กับน้องสองคนจะอาศัยแม่ก็ตอนที่เกี่ยวกับโรงเรียนเท่านั้น แม่ก็ไปอย่างเสียไม่ได้ไปเป็นผู้ปกครองอย่างรำคาญ อย่างไรก็ตามก็เรียนจนจบปวช.แล้วก็หางานทำส่งน้องเรียนหนังสือ น้องก็เรียนจบปวช.ด้วย แล้วก็ทำงานส่งตัวเองเรียนต่อ ชีวิตมันแสนที่จะลำบากยากแค้น แม่นะพอหมดตัวผัวใหม่มันก็ทิ้งแม่ก็ตามง้อตามตื้อเขาก็ไม่เล่นด้วย ก็เลยโดนเตะเอาถีบเอาเนี่ยมันเหมือนกับเป็นเวรกรรมแท้ๆเลย แม่ตรอมใจอยู่ได้ไม่นานก็ล้มเจ็บ คนมาตามให้ไปเยี่ยมแม่ คุณรัตดาก็ไปกับน้อง แม่ก็พูดว่าแม่ทำไม่ดีเอาไว้ยกโทษให้แม่ด้วย คุณรัตดากับน้องเจ็บแล้วจำฝังลึกไว้เลยแต่ก็ไม่ได้พูดอะไร ต่อมาแม่ก็สิ้นลม แม่มาเข้าฝันบอกให้ทำบุญไปให้บ้างไม่ได้กินอะไรหิวมาก คุณรัตดากับน้องชายนี่เจ็บปวดมากแล้วก็เจ็บใจมากด้วย แม่เข้าฝันหลายครั้งเข้าก็สงสารแม่น้องชายก็เหมือนกันก็เลยทำบุญกรวดน้ำไปให้แม่ ตอนหลังไปเจอพระองค์หนึ่งท่านพูดให้ฟังว่าคนที่ตายไปแล้วบางคนยังไม่ได้ไปผุดไปเกิดเพราะว่าลูกหลานเหนี่ยวรั้งเอาไว้ ขอให้อยู่ช่วยคุ้มครองป้องกันภัยแล้วก็เซ่นไหว้ต่างๆก็เลยไม่ได้ไปเกิดสักที แล้วอย่างแม่ของคุณรัตดาเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นวิญญาณพเนจรไม่มีส่วนบุญ ไม่มีญาติทำบุญให้ก็อดอยาก ผีพวกนี้จะได้กินได้อยู่ก็ต้องอาศัยคนที่เขาเซ่นไหว้ผีไม่มีญาติตามทางสามแพร่ง คุณรัตดาได้ยินก็สงสารน้ำตาไหลสงสารแม่ พระท่านพูดต่อไปว่า หรืออีกทีที่จะได้กินก็คือเกิดไปเข้าฝันบอกเลขเด็ดให้ใครก็ถูกหวยขึ้นมาเขาก็จะให้กิน จะทำบุญให้ถ้าไม่ทำอะไรให้กับเขาเขาก็ไม่ทำบุญให้ก็อดอยากปากแห้งไปชั่วนาตาปี หลังจากที่ได้ฟังหลวงพ่อท่านบอกเล่าอย่างนั้นแล้ว คุณนัดดากับน้องชายก็ทำบุญใส่บาตรกันทุกวันอาทิตย์กรวดน้ำไปให้ดวงวิญญาณของแม่ แม่มาเข้าฝันบอกน้องชายในคืนหนึ่งว่าแม่ได้กินได้อยู่อิ่มหนำไม่อดอยากแล้ว ขอบใจลูกๆมากที่ให้อภัยแม่แล้วแม่ก็จะไปเกิดใหม่แล้ว น้องชายก็เล่าให้คุณรัตดาฟังพอได้ยินก็น้ำตาไหลพราก แต่ถ้าฉุกใจคิดถึงความลำบากในช่วงก่อนโน้นก็จะร้องไห้ทุกทีเจ็บปวดไม่หาย ผ่านสงสารพ่อ ที่ทำงานตัวเป็นเกลียวเก็บเงินหวังเอาไว้ให้ลูกเรียนหนังสือกัน แต่กลับหมดไปเพราะผัวใหม่ของแม่ผลาญซึ่งจริงๆแล้วโทษเขาฝ่ายเดียวก็ไม่ได้ต้องโทษแม่ตัวเองด้วยครับ วันเผาศพยายจิ้นที่เมรุวัดริมคลองในนับหัวคนได้ไม่ถึง30ส่วนใหญ่เป็นญาติใกล้ชิดที่อยู่ในละแวกไม่ห่างกันนักเข้าใจว่าญาติของคนตายคงจะมากกว่านี้ แต่ที่มาร่วมงานน้อยอาจจะเพราะไม่รู้ข่าวเนื่องจากยายจิ้นแกกระสอบกระแสมานานเหมือนจะตายหลายครั้ง แต่ก็อยู่มาได้นานเต็มที แล้วก็อีกประการหนึ่งงานศพของยายจิ้นทำพอเป็นพิธีทำพอผ่านพ้นสวดเพียง3 คืนก็เผา ลูกสาวคนเดียวของยายจิ้นชื่อนางเจิมทอง คุณสมพงษ์เรียกแกว่าป้าเจิม บ้านอยู่หลังโรงเรียนมัธยมประจำอำเภอเพราะว่าผัวแกเป็นภารโรงอยู่ที่โรงเรียนนั้น วันนั้นคุณสมพงษ์สังเกตเห็นชัดว่าแม้ว่าป้าเจิมจะอยู่ในฐานะเจ้าภาพ แกก็ทรุดโทรมด้วยโรคภัยหลายโรคจนดูเหมือนหมดเรี่ยวหมดแรงหรือว่าไม่มีแก่ใจจะจัดการกับงานเผา แกนุ่งผ้าถุงดำเสื้อแขนกระบอกสีเดียวกันในมือมีผ้าเช็ดหน้าวางอยู่บนกระเป๋าหิ้วสีน้ำตาล มีแขกไปใครมาร่วมแสดงความเสียใจแกก็ไม่ได้ลุกมาต้อนรับ หรือว่าต้องเดินมาแสดงความเสีย แขกก็ต้องเดินมาแสดงความเสียใจกับแกที่เก้าอี้รับแขกในศาลาที่มีไว้สำหรับเป็นที่นั่งของเจ้าภาพหรือว่าแขกผู้มีเกียรติเวลาทำพิธี ไม่ว่าคืนไหนหรือว่าวันเผาใครๆก็เห็นแกนั่งตรงนั้น ปล่อยให้ผัวซึ่งอายุน้อยกว่าแข็งแรงกว่ากับพวกญาติบ้างลูกบ้างคอยช่วยกันดำเนินการให้เสร็จ แกรับซองช่วยอย่างเดียว จนถึงเวลาเผาทิศใสผัวแกกับลูกสาวคนโตก็ช่วยกันประคองขึ้นลงบันไดเมรุเผาศพเพื่อวางดอกไม้จันทน์ แกก็เดินง่อนแง่นย่องแย่งถ้าไม่ประคองก็เห็นจะเดินโดยลำพังไม่ได้ ผ้าเช็ดหน้าในมือคอยซับอยู่ที่ตาเหมือนกับแกร้องไห้สะอึกสะอื้นน้ำตาไหลอยู่ตลอดเวลา จนดูว่าแกจะเป็นลมลงล้มหน้าโรงศพของแม่ซะอย่างนั้นเนี่ย ทั้งลูกทั้งผัวต้องรีบประคองป้าเจิมกลับไปนั่งที่เดิม เพียงครู่เดียวทุกอย่างก็เสร็จสรรพประตูเตาเผาปิดคนที่ยืนนอกศาลาก็เริ่มมองเห็นควันจากปลายปล่องควันเหนือหลังคาเมรุลอยขึ้นท้องฟ้า ยายจิ้นแม่เฒ่าวัย80ผู้ทนทุกข์ทรมาน นอนกินนอนขี้มาหลายปีบัดนี้พ้นจากขุมนรกชีวิตล่องลอยไปตามควัน แกจะไปสวรรค์หรือไปที่แห่งไหนคุณสมพงษ์ก็เชื่อว่าแกพอใจที่จะพ้นไปจากโลกนี้มากกว่าอะไรทั้งสิ้น คุณสมพงษ์นี้ย้ายเข้ามาอยู่ในตำบลนี้นานกว่า20ปีแล้ว ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงแทบทุกช่วงดั้งเดิมย่านนี้เป็นท้องนาสุดลูกหูลูกตา การสัญจรยังใช้เรือพายแล้วก็ต่อมาเปลี่ยนเป็นเรือติดเครื่องหาง ทางรถยนต์ก็ยังเป็นลูกรังฝุ่นคลุ้งในหน้าแล้งแล้วก็เละเทะเป็นหลุมบ่อในหน้าฝนตั้งแต่เริ่มต้นจากถนนใหญ่ชานเมืองไปจนสุดปลายทางติดชายแดนอีกจังหวัดหนึ่ง อีกนานต่อมาจึงได้มีการราดยางแล้วก็มาปรับปรุงเป็นถนนปูน4ช่องทางในปัจจุบันเมื่อ 3-4 ปีมานี้ ผู้คนก็เช่นเดียวกันหลายชีวิตที่ได้สัมผัสผ่านพบ ต่างก็อยู่ใต้กฎของการเปลี่ยนแปลงเด็กหลายคน คุณสมพงษ์เห็นตั้งแต่เกิดเป็นเด็กแล้วก็เติบโตเป็นผู้ใหญ่ ออกเรือนมีลูกมีเต้าหลายชีวิตหลายรูปแบบดำเนินไปตามครรลองของตนบ้าง รุ่งเรืองบ้างอับเฉาโรยราบ้าง ไม่มีชีวิตหนึ่งชีวิตใดได้รับความพิเศษกว่าชีวิตอื่น ที่ต่างมีการกระทำในเบื้องอดีตและปัจจุบันกำหนดกฎเกณฑ์ให้เคลื่อนไหว ป้าเจิมก็เหมือนกัน ก็ว่าอยู่ในสังคมเดียวกัน ป้าเจิมเป็นเมียทิศสายผ่านโรงเรียนบ้านแกอยู่หลังโรงเรียน ส่วนบ้านคุณสมพงษ์อยู่ในโรงเรียนเป็นบ้านพักของทางราชการ คนที่อยู่ในโรงเรียนหรือว่าข้างหรือว่าหลังโรงเรียนเนี่ยจะรู้จักกันแทบทั้งหมดไม่ว่าเด็กหรือว่าผู้ใหญ่ ดูแล้วอบอุ่นเมื่อเรียกขานกันสนิทสนมเหมือนกับนับญาติลุงบ้างป้าบ้างพี่บ้าง ใครเป็นอะไรทำอะไรที่ไม่ใช่ความลับส่วนตัวต่างก็รู้กันจากคนนั้นคนนี้บ้านโน้นแต่งงานอีกบ้านหนึ่งบวช เวลามีงานศพงานชุมชนหรือว่างานส่วนตัวแทบทุกคนจะร่วมมือร่วมใจช่วยเหลือเกื้อกูลกันตามประสาคนไทยชนบท คุณสมพงษ์ได้กล่าวแล้วว่าป้าเจิมแกป่วยกระสอบกระแสะด้วยโรคภัยหลายโรคป่วยมากถึงขนาดวันเผาศพยายจิ้น แกแทบจะเดินขึ้นไป วางดอกไม้จันทน์บนเมรุให้แม่ตัวเองไม่ไหว ที่จริงแกเพิ่งจะเริ่มป่วยเมื่อไม่นานมานี้เอง ก่อนหน้าที่ยายจิ้นแม่แกซึ่งนอนป่วยด้วยอัมพาตจะตายราวๆสักปีกว่า การป่วยของป้าเจิมนี่รวดเร็วแล้วก็ทรุดโทรมเห็นได้ชัด พี่เพลินภารโรงเก่าแก่และอาวุโสที่สุดรู้เรื่องเกี่ยวกับป้าเจิมดีกว่าใครเพราะว่าบ้านอยู่ใกล้กัน ผมเคยเตือนมันหลายครั้งหลายหนแต่มันไม่ฟัง ก็เรื่องแม่มันนั่นแหละ คนแก่เป็นโรคอย่างนี้แล้วแกก็มีกรรมหนักหนาอยู่แล้ว ดูใจมันเถอะมันใจร้ายขนาดไหนมันยังทำกับแม่ของมันได้แล้วมันเป็นยังไงทุกวันนี้มันเป็นยังไง เห็นไหม ไม่เพียงแต่พี่เพลินจะรู้เห็นนิสัยและการกระทำของป้าเจิมเท่านั้น คุณสมพงษ์เชื่อว่าคนละแวกนี้ต่างก็รู้เช่นเห็นชาติกันทั้งสิ้น คุณสมพงษ์เองก็เคยได้พบได้เห็นได้ยินได้ฟังด้วยตัวเองเช่นเดียวกัน ตั้งแต่สมัยคุณสมพงษ์เข้ามาอยู่ชุมชนนี้ใหม่ๆจำได้ว่ามีภารโรงหลายคนรวมทั้งเมียภารโรงคอยให้การช่วยเหลือนับตั้งแต่ขนของเข้าบ้านในวันแรก หลังจากนั้นถ้าหากว่าคุณสมพงษ์กับเพื่อนครูตั้งวงสังสรรค์กันนอกจากภารโรงบางคนที่มาคอยบริการช่วยทำอาหารแล้ว เมียภารโรงที่เข้ามาร่วมผสมโรงด้วยก็คือป้าเจิมเนี่ย ป้าเจิมแกชอบกินเหล้าแม้ว่าที่บ้านคุณสมพงษ์ไม่มีงานแกก็มีเพื่อนผู้หญิงทางชายคลองแวะเวียนมากินเหล้าขาวด้วยกันเกือบทุกวัน บางวันแกก็เดินไปกินที่ชายคลองกับพวกเดียวกันตอนแดดร่มลมตก เพื่อนของป้าเจิมแถวชายคลองนั้นรู้กันอยู่ว่าหากมีเวลาว่างต้องไปตั้งวงเล่นไพ่ตองหรือไม่ก็รัมมี่ผสมสิบ ตอนหลังนี่พัฒนาเป็นป๊อกเด้งแล้ว แกเป็นผู้หญิงกากันพูดเสียงดัง เพื่อนรุ่นพี่คุณสมพงษ์ที่ไปจากกรุงเทพถึงก็ออกปากว่าป้าเจิมแกเป็นนักเลงหญิง ซึ่งก็น่าจะจริงเมื่อพิจารณาจากการครองชีวิตของแกถือว่าแกเป็นใหญ่ในบ้านหรือว่าเป็นผู้นำเลยก็ได้ ทิศใสผัวแกแม้ว่าจะเป็นคนมีเงินเดือนใครก็รู้ทั้งนั้นว่าทิศใสน่ะยอมเมีย เพราะอะไรเหรอ คุณสมพงษ์เล่าว่าเมื่อตอนที่ได้กันเป็นผัวเมียใหม่ๆเมื่อหลายสิบปีที่แล้ว แม้ว่าทิศใสจะเป็นผู้ชายหล่อละร่างล่ำตัวใหญ่แต่ว่าป้าเจิมก็ต้องเป็นคนสวยไม่น้อย แม้ว่าจะร่วงโรยในวันนี้แต่ก็ยังมีเค้าความคมคายเหลืออยู่บ้าง ตอนนั้นป้าเจิมเป็นกรรมกรก่อสร้างทิศใสเป็นช่างปูนทำงานด้วยกันก็เลยผูกสมัครรักใคร่แต่งงานกัน ลูกสาวสองคนของป้าเจิมโตเป็นสาวคนโตค่อนข้างหัวอ่อนมากเหมือนพ่อ เธอแอบไปมีผัวแล้วก็สมสารกลับมาพร้อมกับหอบหลานสาวอายุไม่ถึงขวบมาให้ยายได้แสลงใจอยู่กันไม่ครบปีก็เลิก ส่วนคนเล็กเป็นลักเพศอยากจะเป็นผู้ชาย แล้วก็มีคนรักเป็นผู้หญิงเธอทำงานโรงงานใกล้บ้านชอบขี่รถเครื่องแบบผู้ชาย ไม่ใช่เพียงทิศใสเท่านั้นที่จะเกรงเมียลูกทั้งสองก็อยู่ในโอวาทจนกระทั่งทนไม่ได้ก็หาทางออกให้ตัวเองอย่างที่เป็นอยู่ อีกคนหนึ่งที่ต้องอยู่ในโอวาทของป้าเจิมก็คือยายจิ้นแม่ของแกนั่นเอง ออกจะเป็นเรื่องแปลกที่พูดว่ายายจิ้นต้องอยู่ในโอวาทของลูกสาวตนเอง แต่ถ้าท่านเห็นสภาพของยายจิ้นผู้ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้สักอย่างคนแก่แล้วก็ป่วยด้วยอัมพาตทำได้เพียงสองอย่างคือกรอกตาแล้วก็หายใจ ที่นับวันมีแต่จะแผ่วลงแล้วก็รอวันหยุดนิ่งเท่านั้นเอง ป้าเจิมโดยพื้นนิสัยก็พูดจาโผงผางไม่ค่อยเข้าหูคนอยู่แล้ว เรื่องเอาใจใครนะเห็นทีจะลำบากทิศสายนะยอมเป็นเบี้ยล่างของแกนั่นเป็นเรื่องของผัวเมียที่เขาอาจจะพึงพอใจกันและกันในเรื่องที่คนอื่นไม่รู้ก็ได้ ทั้งคู่อาจจะมีความสุขเช่นนั้นก็เพราะว่าด้วยท่าทีความคิดความอ่านของทิศสายแล้ว แกใสสมชื่อเป็นคนพูดมากก็จริงแต่กับเมียนี่แกไม่กล้าขึ้นเสียง งานบ้านจะเหมาทำเองหมดรวมทั้งไปจ่ายกับข้าวด้วย แล้วเมียก็จิกหัวเรียกไอ้ใสมึงอย่างนั้นมึงอย่างนี้ คุณสมพงษ์ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมผัวเมียคู่นี้ถึงได้แปลกๆอย่างนั้น ที่จริงแล้วป้าเจิมแกไม่ได้ทำงานอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเมื่อก่อนนั้นหลายปีแกยังขายกล้วยทอดในโรงเรียนได้แกก็สบาย เพราะไม่ต้องเอาเงินผัวไปกินเหล้าขายได้แกก็ใช้เองหรือไม่ก็ช่วยซื้อกับข้าวบ้าง แต่ว่าส่วนใหญ่แกกินกันเล่นมากกว่าอย่างอื่นเพราะข้างผัวนั้นเหล้าไม่ดื่มเล่นไม่เป็น ตอนที่เมียขายของอยู่ก็ต้องรับหน้าที่ไปซื้อกล้วยน้ำมันปี๊บใส่ท้ายรถเครื่องมาจากตลาด พอมาถึงก็ปอกมะพร้าวแล้วก็ขูดให้เสร็จสรรพส่วนเรื่องทำให้มันสำเร็จเป็นกล้วยแขกนั้นเป็นหน้าที่ของป้าเจิม ดูแล้วก็น่าสงสารที่ใส บางคนก็เหน็บแนมว่าป้าเจิมน่ะเป็นผัวที่ใสเป็นเมีย ทั้งที่ ความเป็นจริงแล้วค่าใช้จ่ายในบ้านเนี่ยเป็นเงินเดือนของทิศใสทั้งนั้น ใครจะพูดยังไงก็ช่างป้าเจิมแกไม่ได้ใส่ใจ หากว่ารู้ถึงหูเป็นต้องเกิดเรื่อง แกยิ่งชอบมีเรื่องจนใครไม่อยากจะสมาคมด้วยเพราะว่าอย่างไรเสียคนอย่างป้าเจิมไม่ฟังใครอยู่แล้ว ยิ่งเพื่อนที่กินเหล้าด้วยกันไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายแกก็ไม่เคยจะอ่อนข้อให้ใครทั้งนั้น แม้ว่าเหล้าที่กินนั่นใครจะเป็นคนออกสตังค์ซื้อก็ตาม จะด้วยสิ่งใดก็ตามจะเป็นเพราะเป็นลูกโทน หรือว่าจะเป็นเพราะการเลี้ยงดูมาตั้งแต่เยาว์วัยหรือว่าการบ่มเพาะอันเกิดจากการใช้ชีวิตมาหลายอาชีพ ทำให้แกแกร่งกร้านมาก่อนหน้านั้นแล้วการที่แกสยบผัวซึ่งอ่อนวัยกว่าจนอยู่ใต้อำนาจเบ็ดเสร็จ ก็อาจจะเป็นไปได้ที่ทำให้แกเชื่อมั่นตัวเองเหมือนกับจะคุมทุกอย่างในโลกได้ แม้จะไม่ได้ทั้งหมดแต่สิ่งที่ใกล้ตัวที่สุดคืออาณาจักรในบ้านนะมีคนอยู่ใต้อำนาจแกถึง3คน ยายจิ้นผู้เป็นแม่ก็เป็นรายที่4หลานตัวเล็กวัย2 ขวบลูกสาว ลูกของลูกสาวคนโตที่กำพร้าพ่อนั้นรายที่5 กับยายจิ้นแม่แกนอกจากพี่เพลินเล่าให้ฟังแล้วยังมีอีกหลายคนนินทาแกเสมอว่าป้าเจิมเนี่ยทำไม่ดีกับแม่หลายอย่าง จะทำให้แกตกนรกหมกไหม น้าชอยคนข้างโรงเรียนทำห่อหมกปลา กระเดียดกระจาดเอามาขายให้ครูที่อยู่บ้านพักก็มาเล่าให้แม่บ้านคุณสมพงษ์ฟัง พี่เจิมนี่แกแปลก เดี๋ยวนี้แกไม่เหมือนเมื่อก่อนเลยนะอาจารย์ ตอนที่ยายจิ้นมาอยู่ใหม่ๆแกยังไม่เป็นมากขนาดนี้พี่เจิมก็ดูแลตามแกนอยู่แล้ว พอยายจิ้นแกล้มหนักกว่าเก่ามันก็ยิ่งกว่าเวรกรรมค่ะอาจารย์ แม่บ้านของคุณสมพงษ์ก็สงสัยทำไมเหรอจ๊ะน้าช้อย ก็แกทำเหมือนกับยายจิ้นไม่ใช่แม่ล่ะ น่าสงสารยายจิ้นแกจริงๆเพราะเดี๋ยวนี้จะขี้จะเยี่ยวจะกินอยู่ได้ก็นางหลานคนโตทำ แล้วทีนี้นางนั่นมันก็ต้องเลี้ยงลูกก็เลยสักแต่ว่าทำไปทำไปก็หน้างอไป พี่เจิมเขาไม่มีเวลาหรอก น้าช้อยแกประชดคงจะเป็นเพราะเหลืออด เรื่องของแม่กับลูกคู่นี้เป็นเรื่องน่าสมเพชเหมือนนิยายน้ำเน่าเหลือเชื่อที่เสกสรรปั้นแต่งขึ้น ซึ่งมันจะโหดร้ายน่าเวทนาและก่อกรรมทุกข์เข็ญทารุณอย่างไรก็ได้ แต่ว่ามันเป็นความจริงของชีวิต ป้าเจิมแกคงเสียสติเพราะพิษเหล้าที่สะสมมาตลอดระยะเวลาอันยาวนานตั้งแต่เป็นสาว ดังนั้นเมื่อมีครอบครัวมีลูกแล้วแกก็ยังเสเพลสนุกสนานกับการกินการเล่น จนเพ้อเจ้อหลงไหลในสังขารว่ายังแข็งแรงไม่นึกกลัวว่าจะ นอกจากร่างกายที่นับวันจะถดถอยสติสัมปชัญญะกระทั่งหิริโอตปะที่จะคอยเหนี่ยว รั้งยั้งให้คิดอายแล้วก็เกรงกลัวต่อบาป ก็พลอยสูญเสียเจือจางไปจากสมองด้วย ป้าเจิมนะมองยายจิ้นแม่แกเหมือนซากชีวิตที่นอนรอวันตาย หากยังมีสติความคิดอ่านในความเป็นคนแกคงจะต้องมีอยู่ เพราะอย่างน้อยยายจิ้นก็คือคนแล้วคนคนนี้ก็เป็นแม่ของแกแม่ที่มีลูกสาว ก็คือแกเพียงคนเดียว ครั้งหนึ่งเมื่อครูสมพงษ์ไปนั่งที่บ้านพี่เพลิน กำลังนั่งคุยกันที่เพิงหลังบ้านเสียงป้าเจิมก็พร่ำด่ากราดคนใต้อำนาจของแกลั่น สำหรับทิศใสลูกและหลานของแกเนี่ย คุณสมพงษ์ก็คงไม่สนใจ แต่ว่าเมื่อเสียงป้าเจิม พูดถึงแม่นี่สิเมื่อไรจะตายตายกันสักทีโว้ย มันเวรกรรมอะไรของกูไม่รู้ต้องมานั่งเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวแดกก็แดกไม่ได้ แล้วก็ตามด้วยเสียงร้องไห้ฮือเหมือนคนบ้า เพียงแค่นี้คุณสมพงษ์ก็ไม่นึกอยากฟังแล้ว นึกเห็นภาพร่างชราที่นอนแบบบนที่นอนเก่าแล้วก็เหม็นกลิ่นอาจมไม่พูดโต้ตอบอะไร สายตาขุ่นมัวกระพริบนั้นเอ่อด้วยน้ำตาแห่งความน้อยเนื้อต่ำใจ แม่น่ะตายไปค่อนตัวแล้วจะโดยอะไรก็ตามหากลูกหลานยังมีความเป็นคนอยู่แกก็ควรจะได้รับการดูแลเป็นพิเศษ เพราะนี่เป็นการแสดงความกตัญญูกตเวทีในช่วงสุดท้ายแล้ว หรือหากลูกหลานจะไม่ได้สำนึกในความเป็นแม่เป็นยาย ของยายจิ้นสัญชาตญาณธรรมชาติของคนที่ร่วมสายเลือดเดียวกันก็ต้องคอยกระตุ้นเตือนให้ระลึกนึกถึงเยื่อใยความผูกพัน ที่ไม่อาจจะตัดขาดได้ ละครชีวิตในท่วงทำนองนี้มันเกินความเป็นจริงที่ปกติชนจะทำใจยอมรับได้ ระหว่างทางที่เดินกลับบ้านคุณสมพงศ์ก็ระลึกถึงคำที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ว่า พ่อแม่คืออรหันต์ในบ้านที่ควรกราบไหว้บูชาก่อนอรหันต์องค์อื่นใด ป้าเจิมทำร้ายจิตใจของอรหันต์ในบ้านแล้วจะไม่ให้ พี่เพลินคนที่อยู่ข้างบ้านเนี่ย เขาสรุปได้ยังไงว่า ป้าเจิมเนี่ยไม่พ้นจากการขุดนรกรอตัวเอง ยายจิ้นยังไม่ทันพ้นวิบากกรรมป้าเจิมก็ล้มป่วยจนต้องเลิกกินเหล้า หมอห้ามเด็ดขาดว่าโรคเบาหวานที่แกเป็นอยู่จะต้องเลิกเหล้าเด็ดขาดเมื่อถึงตอนนี้ ป้าเจิมซึ่งเหมือนว่ายอยู่ในน้ำเหล้ามานานเมื่อไม่ได้กินแกก็ยิ่งพลุ่งพล่านเพราะความอยากเหล้า ขณะเดียวกันก็ต้องฟังหมอเพราะกลัวตาย ความกักขละหยาบคายอันฝังอยู่ในวิญญาณของแกยิ่งกำเริบกว่าเดิมเช่นเดียวกับความวิตกกังวลของอาการป่วยไข้ที่ดูว่าจะหนักหนามาก มือเท้าชาและร้อนเหมือนลนไฟ แล้วก็ยังเหมือนกับมีเข็มทิ่มแทงให้เจ็บแปรบแปรบอยู่ตลอดเวลา ทิดใสผู้เคารพรักเกรงกลัวเมียต้องรับภาระอย่างหนักทั้งทางจิตใจและร่างกายของเมียที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว การไปโรงพยาบาลนั้นเป็นเรื่องปกติไปแทบทุกสัปดาห์ ทว่าอาการทรงกับทรุดรูปร่างสูงใหญ่สมส่วนของป้าเจิมเปลี่ยนไปผิดหูผิดตา ผมที่เคยย้อมก็ปล่อยขาวเต็มหัวเพราะหมดกระใจจะดูแล อาการเจ็บป่วยของแกผสมผสานทั้งทางกายทางใจกลายเป็นหน่วยจู่โจมทางหนึ่งหงุดหงิดกับยายจิ้นเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว แล้วได้ทุนใหม่จากการป่วยไข้ของตนเองเข้ามาสมทบอย่างนี้ โรคแทรกมันก็แสดงอาการทีละอย่างทีละอย่าง วันวันหนึ่งก็ได้แต่นอนที่แคร่ใต้หลังคาเพิงสังกะสีที่หน้าบ้านแต่ปากก็ยังกลดาบ่น พร่ำเพราะความร้อนจากโรคและสังกะสีทิศใสต้องเปิดพัดลมเป่าหัวท้ายถึง2ตัว ใครๆก็คิดว่าป้าเจิมต้องตายก่อนยายจิ้นนะ แต่ว่าเรื่องอย่างนี้น่าประหลาดนัก อยู่ๆป้าเจิมก็ดีขึ้นเมื่อกินสารพัดสมุนไพรไม่ว่าลูกใต้ใบบรเพชรใบกระท่อม แกก็ลุกเดินเหินได้ดีขึ้นแต่ก็ยังคงหงุดหงิด ตอนที่ป้าเจิมดีขึ้นนี่เองยายจิ้นก็ละร่างจากไป ตอนนี้เองที่คุณสมพงษ์และใครต่อใครอีกหลายคนนึกเกลียดป้าเจิมเป็นที่สุดเมื่อวันที่เอาศพยายจิ้นไปจัดการที่ศาลาวัด ป้าเจิมพูดออกมาได้ หมดเวรหมดกรรมกันสักที พี่เพลินหันมาสบตาครูสมพงษ์ไม่ได้ยินว่าแกพูดว่าอย่างไรบ้าง ตอนที่ป้าเจิมพูด คุณสมพงษ์นึกแย้งในใจว่ามันไม่หมดเวรหมดกรรมง่ายๆหรอกอย่างที่ป้าคิดหรอกป้าเอ้ย หลังจากงานศพของยายจิ้นไม่กี่วันป้าเจิมกลับทรุดลงทันทีทันใดแกร้องไห้โหยหวน ดังไปจนถึงบ้านคุณสมพงษ์ โอ้ยไอ้ใส กูมองไม่เห็นแล้วกูตาบอดแล้วตากูบอดแล้วไอ้ใส เสียงร้องของแกทำให้ชาวบ้านแตกตื่นวิ่งไปดู ภาพที่เห็นช่างน่าเวทนาเหลือเกิน ป้าเจิมแกคลานเหมือนหมาไปตามพื้นดินมือควานเปะปะเปะปะ ขณะที่ทิศใสพยายามจะฉุดให้แกนั่งแต่แกกลับดิ้นรนกระเสือกกระสนคว้าอากาศปากก็ส่งเสียงคร่ำครวญร้องไห้ เช้าวันต่อมาคุณสมพงษ์ก็ทราบจากพี่เพลินว่าเมื่อคืนป้าเจิมกินยาล้างห้องน้ำทิศใสเหมารถในสุดเพื่อนภารโรงให้ไปส่งโรงพยาบาล ปรากฏว่าป้าเจิมไม่ตาย วันนี้ของป้าเจิมคือวันที่คุณสมพงษ์เห็นนี่แกนอนแซวอยู่ที่แคร่ใต้เพิงสังกะสีที่เดิม ดูเหมือนแกจะนอนมากกว่านั่ง แกตะแคงขวามีแว่นตาใสหนาเตอะคาอยู่ที่ดั้งจมูกตลอดเวลา แต่ว่าไม่มีประโยชน์เพราะตาแกมองไม่เห็นอะไรอีกแล้ว คุณสมพงษ์ก็ถามตนเองว่าละครชีวิตของมนุษย์เรื่องนี้มันเป็นวิบากกรรมของใครกันแน่ ของยายจิ้นของป้าเจิมของทิศใสหรือว่าลูกและหลานป้าเจิม ที่ต่างรับบทต่อเป็นช่วงช่วงเหมือนห่วงโซ่ ที่ดูเหมือนความยาวของมันจะไม่สิ้นสุด คุณสมพงษ์ไม่อาจจะตอบได้ คิดแต่เพียงว่ามันเป็นหนี้ที่ไม่มีวันจะชดใช้หมด และวงวัฏฏะของกรรมก็ยังคงหมุนต่อเนื่องด้วยพลังของการกระทำที่ยังหาต้นไม่พบ ซึ่งยากจะหาปลายได้พบเช่นเดียวกันครับ เวลาหมดแล้วท่านผู้ฟังที่เคารพขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์ยอดพบกันใหม่วันต่อไปครับสวัสดีครับ